สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ กลุ่มของเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ AI ตรวจสอบการเย็บของหน้ากากอนามัยนะครับ
ก็ กลุ่มของพวกเรานะครับก็ คือกลุ่ม KPN 3 นะครับ จัดทำโดย <coughs> 1นะครับนายณชนนท์คำเคลื่อนครับ 2ครับนายอภิสิทธิ์วงศ์สถิตวิโรจน์ครับก็3นะครับเป็น นายพศวีวรรณสิริโชคครับผมมาจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมครับผม ก็ คอนเซปต์ของทีมเรานะครับก็จะเกิดจากที่ทีมเรานะครับได้ไป พบหน้ากากอนามัยที่มีการฉีกขาดบริเวณหูของหน้ากากครับผม ทีมของเรานะครับก็เลยคิดจะทำ AI เพื่อตรวจสอบการเย็บของหูหน้ากากอนามัยนะครับ ที่ได้ผลิตมาในโรงงานนั่นเองครับ ก็ เราก็ได้มีการนำหน้ากากอนามัยมา 40 อันนะครับเพื่อมาทดสอบครับผม และให้มันไหลมาตามสายพานนะครับ ให้ไปผ่านที่จุดตรวจสอบครับผม แล้วก็เราก็ได้ทำระบบของหุ่นยนต์ขึ้นมาครับ ตามโปรแกรมที่เราได้จัดตั้งไว้ครับผม
ก็มาอยู่ในส่วนของการ train ของ AI อันน้อยนิดตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ผมทำการโหลด Image มาทั้งหมด 40 รูป แล้วก็ทำการ crop ให้ครบ 40 รูป นะครับ 20 รูปแรกผมคาดว่าจะเป็นรูปชั่วร้าย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นรูป ของดีครับ มาดูในส่วนของ Training นะครับ ผมได้ใช้เป็นโมเดลของ V4 Tiny 64 ครับ โดยขนาดกับ Subdivisions ผมก็ ไม่ได้ปรับอะไรครับ ไม่รู้พูดทำไม ต่อไปก็ <coughs> generate ครับ generate ปุ๊บผมก็ รอจน average loss เหลือ 0.02 ครับ ผมก็ทำการ export โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีครับ
ภาพรวมของระบบนะครับ ก็เราจะให้ Image Slice เป็นรางขนส่งนะครับ หลังจากที่หน้ากากอนามัยผ่านจุดตรวจสอบแล้ว หากเป็นหน้ากากอนามัยที่เย็บหูดี จะมีไฟ LED สีเขียวขึ้น แต่หากไม่ใช่เป็นหน้ากากอนามัยที่เย็บหูไม่ดี จะมีไฟสีแดงขึ้น และถูกโรบอทพาไปอีกทางหนึ่ง ดังตัวอย่างนี้ครับ สำหรับประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของผลงานนี้ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ 4 ข้อนะครับ 1 คือช่วยให้สามารถลดเวลาในการผลิตหน้ากากอนามัยได้ครับ 2 ทำให้ลดข้อผิดพลาดของหน้ากากอนามัยที่ผลิตลงได้ครับ 3 ช่วยลดสิ่งปนเปื้อนในหน้ากากอนามัยครับ เนื่องจากถ้าเกิดว่าใช้คนตรวจสอบเนี่ย อาจจะมีการสัมผัสแมสจนเพิ่มเชื้อโรคได้ครับ 4 คือสามารถลดต้นทุนการผลิตในด้านของการจ้างพนักงานได้ครับ ก็สำหรับกลุ่มของเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ